เจริญสุข สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของชีวิตของข้าพเจ้า
คนฟังเอ๋ย ฟัง ประวัติเรื่องย่อพอสังเขปเป็นคำก่อนอนุสรณ์เป็นเสียงลำลองใส่แค้นแดนกำพระอาจารย์แดนผู้ใดนำเอาเรื่องประวัติหลวงปู่ท่านเฮาเช่าพุทธลูกหลาน
เราทำ ตามใจนะ มันไม่ได้ดั่งใจ แต่ท่านให้ทำตามธรรม ตามสภาพอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกนั่นแหละ
พระสงฆ์นี่ มาทำพร้อมฝังไว้ได้ไต้ตรองวิทยาได้ลำลองประพันธ์แต่งแปลงสารเอาผลงานอดีตหลังเราสู่ฟังในข้าวนี้เด็กชายบัวศรีดีนะ เกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2475 เกิดอยู่ดินแดนห้องมองอยู่ภูมิสถานคือบ้านกลางอยู่ถนนระวังเมืองธาตุพนมตรงตั้งอำเภอเมืองบ่อนเนายังนครพนมจังหวัดอยู่สู้มือนี้ไผกะหูไปมาได้สะดวกดีเป็นลูกพ่อผมมีดีนะลูกแม่แป้งกินน้อง พระในบ้านสองท่านนี้มีคุณมากมหาศาลข้านตามกันมาหกคน ผู้อยู่ดนมีสองท่านคือนายบัวศรีนางคุณมีดีนะ เหลือสองสีพี่น้องประคองคาชีวิตสู่วนเวียน สู่วนเวียนทนคิดอยู่แดนเฮาพี่เด็กชายบัวศรีดีนะ เกิดจากดินกินกลางหญ้าลูกชาวนานากรรมทุกระกรรม เฮือนแอมฝ่าไม่เหียที่นอนเยาเก่าเดิมในวัยเยาว์ชีวิตเริ่มเป็นชายหนุ่มขาน้องไว้เป็นคนดีมีนิสัยว่านอนสอนในหัวใจอยากทดแทนพระคุณไทยสองเขือพ่อและแม่เกิดมาจนยากแค่อดทนสู่ต่องานไปหากินอยู่ต่างบ้านเขตทินดินลาวเฝ้าไปหาทำงานนักเบาแม่นทำได้ใส่ฟันท้องตัดฟันได้ไปมาบ่เว้นวางได้ค่าจ้างเล็กน้อยกับห้อยได้อุ่นใจ ปูบางคน เอาไก่แทนเงินให้แทนน้ำใจมีบางเถื่อได้อาศัยซอยเหลือพ่อแม่ตายได้เอื้อเฟื้ออาศัยสนพึงพาคุณพ่อเหาะคุณแม่แทงเรื่องช้าซอยเหตุนาทำไรเลี้ยงงัวควายหลายปีผ่านไว้อายุพอประมาณ24 ปีหลวงเขาเอาไก่เนื้อมอบถวายตัดสินใจล่วงง่ายเข้าสู่เพศบรรพชิตว่าลิขิตแต่งเติมบวชเป็นเณรหนึ่งเดือนใด แม่นเต็มใจไปนาคุณพ่อเหาะคุณแม่แทงเรื่องช้า มีศรัทธาเป็นเจ้าภาพให้บวชต่อเป็นพระสงฆ์ดำรงศีลมาขอพอได้เพิ่งบุญอุปสมบทเมื่อวันที่12กรกฎาคมปี 2499 แต่ก่อนพุ่นจนมาออดปัจจุบันณวัดโกศลมัชฌิมาวาสแม่นสำคัญ ต่อชีวิตนิมิตดีมาได้นำฉายา ขันติสาโร พระอธิการอินอินทิโย พระอุปัชฌาย์ผู้ตั้งให้ในข้าวนั้นสืบต่อมาพระอาจารย์สุมังสุวัฒโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์เสาปฏิโก เป็นอนุสาวนาจารย์พร้อมเพียงหนาเสริมคุณค่าวงการสงฆ์ดำรงศีลธรรมวินัย ให้สืบสานไปได้แม้นตั้งใจศึกษาสู่เรียนฝ่ายธรรมจนสมค่าตรีโทเอกสอบได้ดังว่าสมใจตั้ง ดังหมายจากวัดบ้านเกิดได้เคลื่อนย้ายไปอยู่ในเมืองสอบมหาปริญญาสามกะพันตามคำเว้าปี 2504กะเร่งเจ้าสอบมหาปริญญาสี่แม่นสมใจในนาทีณสำนักเรียนวัดมหาธาตุประกาศกองใช้อ่องอยู่ใจ เรียนพิเศษอักษรขอมอักษรธรรมกะอ่านออกเขียนได้หอดงานใหญ่กรรมฐานได้รับการย่อหอมรับไฟส่งดำรงมันเป็นผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุไปตามขันหลายพรรษาพาก้าวเด่นทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นผลงานต่อเนื่องหลายเรื่องผ่านมาปี 2519 ได้ก้าวหน้าเป็นเจ้าอาวาสในแดนธรรมอยู่วัดน้อยโพคำได้พำเพียรเจริญก้าวปี 2536 ตกวังข้าวได้ขึ้นเต่ากลับมายังบ้านเกิดทินเป็นเจ้าอาวาสวัดโกศลมัชฌิมาวาสแดนดิน ปกครองสงฆ์กราบลื่นทุกคืนมืออยู่สบายหลายตำแหน่งขับเคลื่อนย้ายทำหน้าที่ผู้นำสงฆ์ดำรงศีลดำรงธรรม สง่างามน้ำกาในตำแหน่งก็ก้าวหน้าเป็นพระครูชั้นโทเอกปี27ฮอดปี47ตัวเลขเพิ่มเสริมคุณค่าสง่าสีในราชทินานามที่พระครูสิริปริยัติคุณหากแม่นนุ่นราศีมากมีคุณค่าปี 2538 ได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรสมตั้งหนาผู้สั่งคาคุณธรรมคิดประจำน้ำไฟส่งผู้คิดไก่ไปหนาสร้างศูนย์วัฒนธรรมมาล้ำค่าได้จัดหาของเก่าแก่มรดกของโบราณตั้งแต่ปู่ย่าเฮาแป่งก็บ้านหามาไว้ให้เที่ยวชมนอกจากนั้นหวังหาทางวิทย์มุมโอคะสงสารปฏิบัติธรรมฝึกเรียนกรรมฐานจากครูบาอาจารย์ท่านผู้ชำนาญในทางนี้มีอยู่หลายสถานที่มีพระไทยพระพม่าได้เรียนรู้ประพฤติตามบ่ให้ไหลมองข้ามจอบซ่อมเบิงหัวใจแม่นเข้านอกออกใน ให้ใส่ใจเรียนรู้เหตุอันใดให้ใส่ใจอันนั้นเป็นคำสอนหลวงปู่ท่านจอบซ้อมฟังง่ายๆแต่ว่ามีความหมาย ได้สาระมาค่านำมาเว้าสู่ฟัง อีกอันหนึ่งหนักอย่าเศร้าเบาอย่าแล่นต่ำต่อแก่นถอนขึ้นมาแม่นได้ฟังแต่ละครั้งหลวงปู่ใหญ่ได้ไขขานเป็นสำนวน ให้หวนคิดไตต้องมองงูถือเป็นครูผู้สูงค่าผู้นำพาที่ยิ่งใหญ่เป็นห่มโพห่มใส เป็นปูชนียบุคคลดลทรงค่าพันนาไว้กะบ่ไหวนี่ละนอเพื่อนว่าไว้ชลาสังขารสวยอวยลาลงโคงเตาจากไว้หนุ่มไว้สาวมีเกิดกะมีตายไปกะหนีบ่พ้นวนเวียนว่ายอยู่บ่เศร้าหลวงปู่เฮาเพิ่นกะเท่า81ปีล่วงมาถึง56 พรรษาผ่านมาหลายอ่อนปงสังขารขอทรงพรน้อมทรงให้ดวงวิญญาณหลวงปู่ท่านสุขสงบสู่นิพพานอายุการผู้ใด สร้างมาแล้วมาไกลขอให้ลุล่วงย้ายสมเจตจำนงหมายดวงวิญญาณเนาสถิตอยู่แดนวิมานฟ้า สานุสิทธิทุกตัวหน้าน้อมวันทาเอ้ยอุทิศทรง ให้ดำรงอยู่ชั้นฟ้า วิมานกวงสวงสบายเดือทัน เดือ พระคุณ เจ้า
ผู้ใดก็ว่าเนี่ยครูเฒ่าแล้วอยากขอนิมนต์บ่ให้ไปไสอยากให้อยู่นำวัด อุปถากอุปถัมภ์รักษา อยู่นำวัดนี่ ย่านเจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะลูกหลานผู้เขาเที่ยวจอบเที่ยวมองเมื่อเช้ามาแรง แห้งบ่อยากให้ไปไส อาตมาก็ตั้งแต่ปีนี้เว้าเฉพาะพรรษานี่เมื่อได้เว้าได้ลุกมาเมื่อเช้าก็เว้าออกทางเครื่องขยายเสียง ว่าจายมพิบาลส่งจดหมายมา ปีนี้รู้สึกว่าส่งมาบ่อยๆจายมพิบาลส่งมาเรื่อยๆส่งจดหมายมาหลังมือก็เว้า บ่ไว้ใจในวัยในชีวิต ถึงแนวใดก็ตาม พร้อมแล้ว